พี เอ็ม สองจุดห้า จะนึกถึงในเขตของกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลซะมากกว่า แต่ตอนนี้ภาคเหนือของเราต้องจับตามองเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายจังหวัดติดอันดับที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าในระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสาน อาจเกิดการสะสมของฝุ่นละอองเพิ่มขึ้น จากปัจจัยนั่นก็คือ หนึ่ง เลย การเผาในที่โล่งแจ้ง ปัจจัยที่สองนั่นก็คือปัญหาหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็ที่เข้ามาอยู่ในฝั่งประเทศไทยของเรา
ค่ะ
เริ่มส่งผลให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เริ่มเป็นระดับสีส้ม บางพื้นที่เป็นระดับสีแดง และเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ
สำหรับประชาชนและกลุ่มเสี่ยงนะคะที่จะต้องป้องกันตนเองควรติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศนะคะผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทยของกรมควบคุมมลพิษค่ะหรือสามารถติดตามข่าวสารทางช่องทางต่างๆของหน่วยงานราชการนะคะเช่นเพจคนรักอนามัยใส่ใจอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อออกจากบ้านทุกครั้งที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะผลสำรวจที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ โดยการประเมินอาการของประชาชน โดยโพลค่ะล่าสุดพบว่ามีอาการมากที่สุดนะคะ ยังคงเป็นอาการน้ำมูก รองลงมานั่นก็คือการระคายเคืองดวงตา แสบจมูก กลุ่มอายุที่พบมากที่สุดนะคะ นั่นคือกลุ่มอายุประชาชนในช่วง ห้าสิบห้า ปีถึง หกสิบสี่ ปี และจังหวัดที่มีประชาชนที่มีอาการเหล่านี้บ่อยๆ และก็มากที่สุดนะคะ ประกอบไปด้วยจังหวัดชัยนาท สุโขทัย สกลนคร กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และก็จังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบว่าค่าละอองอากาศขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการเลือกหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญหน้ากากอนามัยที่ควรใช้ให้ถูกต้องเนี่ยจะขอใช้หลักสาม สาม หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ได้แก่สามเลือกนั่นก็คือเลือกหน้ากากที่ได้มาตรฐานเลือกหน้ากากให้เหมาะสมกับกิจกรรมและการใช้งานและเลือกขนาดของหน้ากากให้เหมาะสมกับใบหน้าค่ะต่อมานะคะคือสามใช้คือใช้หน้ากากให้ถูกต้องครอบทั้งจมูกแล้วก็ปากนะคะไม่สวมไว้ที่ใต้คางใช้หน้ากากตลอดเวลายกเว้นกันยกเว้นตอนที่เรากินอาหารแล้วก็เราออกกำลังกายใช้หน้ากากเป็นของตัวเองนะคะไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นและส่วนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือหนึ่งนั่นก็คือการทิ้งค่ะหลังจากใช้หน้ากากอนามัยเสร็จแล้วนะคะต้องทิ้งลงถังขยะและหลังจากนั้นก็ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยค่ะ
ตอนที่ทิ้งหน้ากากอนามัยนะคุณผู้ชมค่ะ พับให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
พับด้านในที่เราสัมผัสกับใบหน้านะคะ พับให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาหนังยางมัดนิดนึงนะคะ ใส่ถุงแล้วก็นำไปทิ้งนะคะ เวลาเขานำขยะไปคัดแยกเนี่ย มันจะได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ใช่แล้วค่ะ